สวัสดีค่ะ อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารให้คุณสามีค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้โบโลเนส จ้ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือ แล้วก็เอาเส้นสปาเกตตี้ลวกเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ ฉันแม่บ้านยุคใหม่ค่ะ ก็มีตัวช่วยเยอะ ก็ไม่ต้องยุ่งยาก ต้องทำนู่นทำนี่ ก็อยู่ต่างประเทศก็คือเราเป็นแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านยุคใหม่ค่ะ ไม่ต้องไปทำแบบ อ่า เครื่องปรุงเยอะแยะค่ะ ก็เอาเท่าที่มีในบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาหอมลงผัดเลยค่ะ หอมสับ วันนี้กระเทียมสดหมดค่ะ กระเทียมหัวหมดก็เลยใส่กระเทียมผงแทนค่ะ ค่ะ ตามด้วยหมูค่ะ ผัดหมูให้เข้ากัน ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ทำอาหารฝรั่ง เพียงแต่ว่าเราก็เอา เอามาดัดแปลงนิดหน่อยค่ะ ก็รสชาติให้ถูกปากเรานี่แหละค่ะ ค่ะ ก็เนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ เป็นแม่บ้านยุคใหม่ค่ะ มันมีตัวช่วยเยอะ ก็คือมันจะมีผง อ่า สำเร็จมีอะไรทุกอย่างค่ะ ที่เหลือเราก็นั่นแหละค่ะ ก็มาปรุงเอามาดัดแปลงเอาค่ะ ก็ถือว่าอ้อยโชคดีค่ะว่าแฟนกินง่ายค่ะ แค่เราทำอะไรให้ เออ แกก็กินน่ะ ก็แต่ก็จะ จะถามอยู่ค่ะว่าชอบอะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็จะพยายาม เอ่อ หลีกเลี่ยงที่แกไม่ชอบค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อ้อยก็จะใส่กระเทียมผงค่ะ เพราะว่าดีวันนี้กระเทียม เอ่อ หัวมันหมดค่ะ ไม่ได้ออกไปซื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผงปาปริ ปาปริก้าค่ะ ก็ใส่ให้มันมีกลิ่นหน่อย แล้วก็สีสันค่ะ <laughs> ก็ตั้งแต่ เอ่อ เดือนพฤศจิกาค่ะ ตั้งแต่โควิดนั่นน่ะค่ะ อ่า ร้านอาหารปิด ปิดยาวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จน จนถึงวันนี้ก็กุมภาเนาะ มันก็จะสี่เดือนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็กลายเป็นคนชอบทำกับข้าว เข้าครัวอยู่ตลอด วนเวียนแต่ในครัวนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็นี่ค่ะ ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วย ก็คือมันเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ก็จะมีสำ มีพวกส่วนผสมของมันก็คือทุกอย่างอะค่ะ รสชาติ คือถ้าไม่กินเนื้อสัตว์ก็เนี่ยค่ะ ใส่แค่ซอสไปแล้วก็เติมเกลือพริกไทยก็อร่อยแล้วค่ะ ก็อ้อยก็อยู่สองคนเนาะ ตายายก็เนี่ยค่ะ อาหารก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปค่ะ วันนี้อาหารไทย พรุ่งนี้อาหารฝรั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <chuckles> ค่ะก็นี่แหละค่ะแม่บ้าน <chuckles> สไตล์คนไกลบ้านค่ะก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากค่ะก็รสชาติถูกปากแฟนรสชาติถูกปากเราก็พอแล้วค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะแฟนมาแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเอาอาหารไปให้แฟนค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ